Whatever day, whatever day, whatever day, whatever day.
Whatever day, I can do what the fuck I want.
สวัสดีตอนเช้า เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ร้านทำผมนะครับ barber shop ดูตอนนี้เรากำลังทำครัวอยู่ที่บ้าน จะเป็นครัวข้างนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนี่อย่างนี้ นี่ ตอนนี้พวกพี่ๆกำลังติดผนังอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวพื้นก็เพิ่งปูไปเมื่อวาน พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ฟลอร์ใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ sink ตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Smith's Secret แล้วนะครับ ก็เป็นการ training ว่าโกนหนวดกันยังไง แล้วที่จะให้ดูว่าทำกันยังไง
ไอ้ที่
ตอนนี้เราดู ถ้ามีตัวนี้เดียวพอ
น้ำเข้าไปมันก็เลยต้อง
อ๋อมันก็เลยดับ
ใช่ครับต้องรอมันเดือดหน่อย
อ๋อ อ้าวแต่ว่าเรา
นี่ก็พระเอกของเราอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้เดี๋ยวขอโกนหัวหมดเลยนะ โอเคมันบอกโอเคแล้วโกนหัวหมดใช่ไหม
เฮ้ยโกนหนวดไหมเหรอ มันคนที่ทำได้ไม่เหนียวเกินไม่เหลวเกินนะครับมันเหมือนกับวิปครีม คือคัตเตอร์ใช่ไหม
นี่ก็คือวิธีการของโกนหนวดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสครับหน้า แล้วก็สำหรับใครที่มาที่Smith's Secret ก็เป็นขั้นตอนนะครับของการ grooming ผู้ชายนะครับ ก็เข้ามาเราก็จะสระผมให้ ตัดผมสระผมถ้าใครจะมีโกนหนวด hot shave มีไอน้ำอะไรให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ method ของเรานะ ก็ยังไงใครสนใจก็เข้ามาได้ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน ของการสครับหน้านะครับ ก็เป็นขั้นตอนการ ให้ผู้ชายหน้าใสแบบนี้นะครับ หน้าจะใส
ลง
อะไรเออหน้าใสมาเลยเว้ย เป็นไงครับ จะได้ผัวใหม่แล้วนะ
ผัวคนเดิมแต่ว่าหน้าใหม่เอ้ยยังไง
อ๋อผัวคน
หน้าใสกว่าเดิม
หน้าใสกว่าเดิมนะ
หน้าดู
เป็นไงครับ
ไม่เพลียเลยอ่ะ
รู้สึกดีไหม
ครับสบายดี
สบายดีเมื่อกี้กลนด้วยป่ะ
ยังครับ
ยังเหรอ <laughs> นี่หน้าใหม่ขึ้นนะเนี่ย หน้าใสขึ้นชอบไหมครับ คุณลูกค้า รู้สึกดีไหมครับโอ้หน้าใสขึ้นมาเลยอ่ะ
จริงไหม
จากเมื่อคืนจนถึงวันนี้เมื่อคืนหน้าตาแย่มาก เมื่อเช้าตื่นเช้าด้วยฮะ
ขอบคุณครับ ธรรมดาเนี่ย
หน้าใสขึ้นหน้ามันขาวขึ้นอ่ะผ่องขึ้นฮะ
แต่ไม่ได้นอน
จริง
จริงเหรอพี่ไม่เห็นเลย What's up, homie? I'm taking you, you taking me.
What's up, man?
What's going on, man? <laughs>
<laughs> Carlos in the house. What up? <laughs>
Up, cuh. Getting the braids out, homie.
Yeah.
Little grooming.
โอเค ก็จบแล้วนะครับกับ episode นี้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่า Smith's Secret เนี่ย routine ของการ มา grooming ของผู้ชายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มตั้งแต่สระผมตัดผม แล้วก็ มีสครับหน้า มีมาร์กหน้า แล้วก็ hot shave แล้วก็กันเคราหนวดเคราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าสมมติผู้ชายที่ need การดูแล สำหรับสุขภาพของหนังหน้านะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ Smith's Secret นะครับ อยู่ที่ RCA นะฮะ ก็ยังไงถ้าสมมติ ไม่มีเวลาหรืออะไรยังไงก็ต้องโทรเข้ามาก่อนนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรของเราก็ 0626964594 นะครับ ขออีกทีนะครับ 0626964594 นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปดูที่ IG ของเราได้นะครับ smithsecret.barber นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะฮะ หรือไม่ก็ไปที่ Facebook นะฮะ เพจของเรานะครับ Smith Secret Barber นะครับ เข้าไปbooking ได้แล้วเข้าไป make comment ได้นะครับ อาจจะมีรูปคุณอยู่ในนั้นด้วยก็ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตามSmith Secret ตลอดนะครับ ว่าเรามีโปรโมชั่นหรืออะไรดีๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็สำหรับช่องนี้ก็ don't forget to subscribe นะครับ แล้วก็ hit the ring button ติ๊ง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 แล้วก็ถ้าสมมติใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ We love you นะครับ whateverday I can do what the fuck I want นะครับ We love you. Peace.